สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้จะพามารู้จักอีกหนึ่งพิมพ์นะฮะ พิมพ์นี้คือพิมพ์ฐานกลางบีนะครับ กระเดือกนะครับหรือหน้าฝรั่งกระเดือกนะครับกระเดือกนี่คือเรา จะดูตรงจุดนี้เลยนะครับเขาจะมีกระเดือกนะฮะฐานกลางก็คือ ลักษณะฐานเนี่ยจะค่อนข้าง เตี้ยแล้วก็ชะลูดขึ้นมาสูงนะฮะเชิดขึ้นไปสูง นะฮะเรามาดู พุทธพิมพ์กันก่อนนะฮะในส่วนของ นะฮะศิลป์เชิงช่างนะครับเป็นช่างชาวบ้านนะฮะช่างโบราณ นะฮะนี่นะฮะรอยตะไบ ละเอียดแบบนี้นะเบอร์แบบนี้นะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดู 10x ด้วยกันนะครับ เนี่ยเราจะเห็นว่าเนื้อเนี่ยนะครับมีความ เหี่ยวย่นนะครับมีความบอบช้ำนะครับร่องรอย หลักฐานนะฮะการเกิดออกไซด์นะฮะสนิมโลหะ นะฮะเกิดขึ้นนะครับบริเวณ องค์พระอยู่ มากมายนะฮะ นี่นะฮะเม็ด ไข่ปลาตรงซอกรักแร้ขวานะฮะ พิมพ์ฐานกลางบีกระเดือกนะครับเป็นพระ ที่นิยมนะครับแล้วก็ตอนนี้ราคาเนี่ย ถือได้ว่าหลักหมื่นแล้วนะครับพิมพ์นี้นะฮะ เป็นพิมพ์ที่นิยมกันค่อนข้างมากเลยนะฮะ เดี๋ยวเรามาลงกล้องใหญ่กันนะครับแล้วก็มาดูออกไซด์กันนะครับ ครับตอนนี้ก็นำพระนะครับมาลงกล้องใหญ่แล้วนะฮะ เนี่ยเราก็จะมาดูสนิมโลหะนะครับที่ เป็นธรรมชาตินะครับที่ผ่าน กาลเวลานะครับ พระกรุชุดนี้นะครับได้ทำการ สร้างนะครับราวๆปีพ.ศ. 2468 นะฮะเมื่อครั้งที่ หลวงพ่อเดิมนะครับได้มาจำพรรษานะอยู่ที่ วัดพนมรอกนะครับเพราะว่าหลวงพ่อเดิมเนี่ย กับหลวงพ่อคล้ายเนี่ยท่านเป็นสหธรรมิกกัน แล้วก็ เหมือน เรียนอาจารย์เดียวกันนะฮะก็คือหลวงพ่อเงินวัดพระปางเหลือง นะฮะหลวงพ่อเทศวัดสะทะเลนะครับก็คือเป็น สายวิปัสสนานะฮะนั่งวิปัสสนากันนะฮะ ทีนี้เราก็มาดูออกซิเดชันนะครับอันนี้จะเป็นส่วนที่ว่าเป็นจมูก นะจมูกนะเกิดสนิมโลหะ ขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดนะฮะนี่นะเกิดการปูดนูน นะฮะเรียกได้ว่าสนิมเนี่ยหนาแน่นมากๆเลยนะแทบ จะแบบปูดขึ้นมาเยอะมากนะครับนี่นะอันนี้หน้าผาก นะฮะหน้าผากก็จะเห็นออกไซด์นะสนิมเนี่ย นะฮะ มีคราบไขคราบกุขึ้นนะครับสนิมเป็นลักษณะเหมือน เม็ดข้าวสาร นะฮะปูดนูนนะฮะมีรูพุนอากาศเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ นะฮะไม่ว่าเราจะเลื่อนไปทางไหนนะฮะเนี่ยรอยปูดนูน การทับถมการเกิดโครงสร้างใหม่ นะฮะที่ออกซิเดชันนะครับกับ ก๊าซแล้วก็ความชื้นนะฮะแล้วก็อุณหภูมิ นะฮะที่ผ่านกาลเวลานับร้อยปีนะครับ นะฮะ แล้วก็ เกิดเป็นสนิมโลหะแบบนี้นะฮะซึ่งเรียกว่าสนิมร้อยปีนะครับ เนี่ยตามประวัติศาสตร์แล้วเนี่ยก็คือพระเนี่ยนะครับถ้าไล่ย้อนพ.ศ.ไปเนี่ยก็มีความชัดเจนนะครับว่า ทันตัวหลวงพ่อเดิมนะฮะอย่างแน่นอนนะฮะ อย่างแน่นอน 100% ครับตอนนี้ก็อยู่บริเวณด้านหลังขององค์พระนะฮะอันนี้คว่ำลง นะฮะจะได้เห็น สนิม นะฮะออกซิเดชันนะครับ ออกไซด์ นะครับปรากฏนูนอยู่นะฮะแล้วก็มีคราบไขคราบกุที่เป็นธรรมชาติ นะฮะ นี่นะฮะ อันนี้รู เม็ดขี้เบ้านะฮะรูเม็ดขี้เบ้ามันหลุดไปนะฮะ นี่ออกไซด์ชัดเจนนะฮะการผ่านกาลเวลา นะมีการเกิดโครงสร้างใหม่อย่างเห็นได้ชัดนะฮะ วันนี้ก็ลาไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ